สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา เอ เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับกราบสวัสดีไปยังแฟนเพจ บ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอาครับคลิปนี้ครับผม พามาชมหน้างานครับ เคลียร์ลิงก์ นะครับ ตามดากแมคโคร เอาตอนนี้ก็เป็นราคาเหมาครับ ราคาบ่ตายโตครับ สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สามพัน นะครับแล้วแต่ สภาพหน้างานสภาพต่อครับพี่น้องครับผม อันนี้ก็ จบอยู่ สองพันห้าร้อย ต่อไร่ครับ เคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อเขาฟัง อันนี้ก็พื้นที่สองไร่ นะครับ สองไร่ ก็ ถ้าพื้นที่บกกว้างหลายนะครับก็มันก็สิเป็นราคาต่ำๆได้อยู่นะครับ สองพันห้าร้อย เฮ็ดหยังแน่นะครับผมก็ กรณีแบบนี้ก็สิเป็น เคลียร์ลิงต่อนะครับ แต่อันนี้แมคโครเป็นเฮ็ดไว้ดีนะครับบ่มีต่อฝังนะครับ ก็เคลียร์ลิงยู่ยู่ต่อเขาเขาฟังนะครับเขา เขามีเขาทั้งนี้แล้วก็เขาทั้งท้ายนะครับ ก็ แล้วก็ปรับปรับโพ่นพอหยาบหยาบบ่แม่นปรับแบบ slope เนียนกริบก็คือสะโพ่นลงนะครับให้มันดูดี ให้มันเบิ่งคือไห้นะครับแล้วก็ลงหางนะครับ ลงหางบุกเบิก นะครับก็รับจบที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับ ถ้าเป็นณพื้นที่ ที่กว้างนะครับจำนวนไร่หลาย แล้วสีใหญ่ต่อเขาคอเบิดก็ ราคาต่อไร่ก็จะยับขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเสิร์ฟต่อไกล เนาะ ก็สีจาก สองพันห้าร้อย ก็อาจจะเป็น สองพันแปดร้อย เป็นสันครับต่อไร่ หรือว่าถ้าเป็นตองห้างกับ สองพันห้าร้อย ก็รับจบได้นะครับถ้าพื้นที่ประมาณสิบไร่สิเป็นเขตกุมนใช่กันบ่เป็น พื้นที่ยาวๆเสิร์ฟต่อไกลๆนี่ก็ ราคาก็เอาตามเนื้อผ้าครับตัวนี้ก็รับจบ สองพันห้าร้อย นะครับ กะนี่ละกะสะต่อต่อต่อกับว่าหลายบันไดดอก มีแน่พ่อแยะแล้วก็สะสะขี้ดินนี่ขาวๆซุ่มสะโพ่นลงไปใส่หมองมันต่ำจักเล็กจักหน่อยนะครับบ่แม่นลงเอาลงไปพุ่นเด้เอาสะไปทั้งขางสินะครับสะมาใส่ให้มันเป็น slope ลงไปมัน slope ลงไปสินะครับ พื้นมัน slope ทั้งไหนเขาก็เฮ็ดจังซั่นละสะออกหน่อยนึง พอให้น้ำ ส่งคือให้ล่ะแล้วก็ลงหางเลยครับ จบเลยนะ สองพันห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับ สองพันสามร้อย ก็มีคือกันนะครับ บางมองก็ สองพันสามร้อย ก็แล้วแต่นะครับต่อบางๆต่อบ่ค่อยมีก็ สองพันสามร้อย ก็รับจบครับ เอาเอาหน้างานมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ วันนี้ก็ มากับเจ้า Ford หกพันหก นะครับ ที ห้า ไอ้หนุ่มหางกุด ผานสามโคงสี่ใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ เค เค ไถว่าได้ดอกหางตัวนี้ครับบกี่เรามีบอนสวงมาบอนได้กี่เราก็ได้ กะ อ้าว มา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  รับจบนะครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับผม อ้าวงัดงัด เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดเปิดโอ้ ไปทีละหาต่อ อันนี้ก็เป็นสองเจ้านะครับฝากตัวอันผ่านไปนั่นอีกเจ้าหนึ่งสิบไร่ตัวนั้นแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมีงบประมาณในการจัดทำครับกระทายจะข้าวพุ่นละ ความฮอด นาเฮ็ดปลูกมันพุ่นละเพิ่นจังสิเจ้าเขาฝนตกมาใส่อีกเทื่อสองเทื่อก็สิหาวเด้อครับ ตอนนี้เฮ็ดสองไร่ทั้งนี้นี่ฝากหม่องขอนใหญ่ๆอยู่นะครับนั่นต้นนาขาวๆ สองไร่ รับจบคือเก่าคือเดิมนะครับ นี่ก็ ราคากับประมาณนี้ครับผม
มีแต่ขาดเอาจริงนะต่อ
ราคาก็ได้การมาเถอะนะครับถือว่าพอไปพอมานะครับ บ่ได้ว่าหามเจ้าของให้บ่ได้ว่าหามเจ้าของรถจนเกินไปนะครับ พอเฮ็ดพอทำอยู่ได้พี่น้องเด้นะครับ ราคาก็อ้าวถือว่า บ่ได้เอาการวยครับ เอาแบบว่าไปได้มาได้นะครับ ปีกายนี่มาเปิดสักราชอยู่นี่ครับ เจ้าหนึ่งบ่หรือสองเจ้ามาปีนี้ยาวเลยบานนี้ ถือสูตรเลย กับพื้นที่นี่ก็ มันก็ มีใบมีเอกสารนะครับ ถ้าบ่มีเอกสารเขาก็บ่กล้าเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย รถไถก็บ่กล้ากันล่ะวะ นี่ก็มีเอกสารเรียบร้อยนะครับ อ่ะ งานต่อนี่ก็ห้วยต่อมาห่างๆอยู่ครับตัวนี้ ก็สองพันห้า สองพันสามก็พอเฮ็ดเล่นอยู่นะครับงานต่อเนื่องไปเรื่อยสองพันห้า ยืนให้ยืนแข็งสองพันห้าเลยแหละครับพอดี ปีนี้ราคามันก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเป็นกำลังใจให้พี่นาขึ้นได้ไหมเนาะผู้เฮ็ดมันก็สิสวงวะบัดนึง ก็รอเบิ่งครับสิเป็นแนวใด เอา ถือว่า เอาการอยู่นะครับ แดดโพดโพดบอกบัวบอกแตงกันยังวะนะครับ โอ้ยจังใดจังแดดกากแดดแน่ยังว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ให้แม่งงอด ดันไปเท่ากันนะครับ ผมก็อยู่ไกลรถอยู่ได้เขาไปใกล้บ่ได้ครับมันแดดแห้ง อ่ากล้องก็สู้บ่ไหวครับจำเป็นก็ต้องลี้อยู่ในห่ม ข้าสัญญาณเป็นฮิตสโตกฮิตสเตกฮิตสตอกฮิตสเตะอยู่นะครับ เฮ้ยบ่ธรรมดาอ้าวคุณปู่ก็เฮ็ดงานได้เงินคือกันตัวเห็นว่าก็ได้ จัดหนักจัดเต็มคือเก่าคือเดิมนะครับผม หมู่บ้านก็ว่าฝนตกครับแต่ว่าทางนี้มันตกบ่แห้งเพราะลิ้นๆมาลอกปอกแปก แถวเขต อีกหม่องหนึงใกล้ๆกันห่างกันประมาณ สองสาม โลตกแห้งครับพี่น้องครับบ้านผมก็บ่ตกได้ยินหมู่บ้านโอ้ยจังเป็นแม่ ย่อมหลาย ย่อยมันใส่จักเล็กจักน้อยนี่ก็บ่ อ้าวหายไปหลายเติบครับต่อ โอ้ ต่อบ่ค่อยหนาปานใด เออ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม